สวัสดีกันด้วยนะครับ ขณะนี้คุณกำลังเออ <laughs> เดี๋ยวขอโทษนะสวัสดีครับขณะนี้คุณกำลังอยู่กับเกม Manhunt สองนะและขณะนี้คุณกำลังอยู่กับผมนาย Sharpshooter คนนี้นี่เองนะฮะโอเค เออ วันนี้ก็เปลี่ยนแนวมาเล่นเกมโหดกันนะเนี่ยโอ โอเคเกมนี้แหละ เฮ้ยเอ่อ โอเคตั้งปรับแสงก็โอเคนะระดับความยากก็มีสติ นะฮะเอ่อ นี่แล้วกันเซฟทับแม่งเลยโอเค ดูย้อนโอเคใช่เอ้ากดผิด โอเค ตัวเลี้ยวไม่เอา <laughs> เอามันเป็นแค่การเอ่อการบังคับเมาส์อะโอเคมา Rockstar Game ก็ ออกจะหลอนๆกันหน่อยนะฮะเกมนี้ค่อนข้างจะโหดร้ายและทารุณชิบหายไววอด นะเกี่ยวกับคนโรคจิตนะฮะ อืมเกี่ยวกับคนโรคจิตแล้วก็อ่าเดี๋ยวในเรื่องไม่อยาก spoil เดี๋ยวเราค่อยจะเสริมกันไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้ผมเคลียร์แล้วล่ะ อะไรต่างๆก็พอจะรู้ถ้าการเล่นตรงไหนถ้า เอ่อถ้าผมรู้ตรงไหนผมก็จะอุ้ยอะไร
Holy fuck.
โอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
That ain't supposed to happen.
น่ายังงงอยู่โอ้
Back online.
เอามันใช้ได้เหมือนเดิม แล้ว
Thank fucking God.
ขอบคุณเชี่ยเชี่ยพระเจ้าโอ้ยเชี่ยอยู่นู่น
Look!
โอ้ประตูเปิดยืนประตูก็เปิดอะไรของเขาอ่ะ
Fuck! Get some help!
อ่าไปหาคนมาช่วยเร็ว เออแสดงว่าตัวตัวเสร็จแล้วเนี่ยดูสิบเนี่ย น้องที่บ้านก็ร้องอุ้ย อุ้ย อืมโอ้โหทั้งแหลก ทั้งแหลกทั้งโดนกระทืบ
Isn't Doctor White down in the psycho section?
ก็ นั่นด็อกเตอร์ ไว้ไม่ใช่เหรอนะเจฟเออ เดนเนียล คลานเหล็กรับปิ้นเลยนะคือ จิกุป้ากุป้า ดึงเชียยาออก อืม โอเคก็อ่ามันก็ริ้วๆหน่อยนะมันความตั้งใจโอเค
We did it.
เราทำได้
Come on.
มาเร็ว
You want to get out of here?
แกอยากออกไปจากที่นี่ใช่ไหม
Come on.
มาเร็ว ก็ความตั้งใจของคนทำนะฮะต้องการทำให้มันดูเหมือนเออหนังนะฮะ เอาเวเคน
I'll scout ahead, Danny. Get your head straight and follow me.
ที่ ตามฉันแล้วตามฉันมา
Head straight,
ตรงไป
follow you.
แล้วตามแก
That's it, Danny. Listen to me,
ใช่แล้วแดเนียลฟังฉันเราจะออกจากที่ได้
and I'll get us out of here.
โอเค
Don't let these crazies spot you.
จะให้พวกบ้า พวกนี้มันเจอมึง
Move into the shadow. They can't see you in the darkness.
อยู่ในความมืดพวกมันมองไม่เห็นแกในความมืดโอเคถ้าอยู่ในความมืดแล้วดูที่หลอดเลือดเอ้ยหลอดเลือดจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ มันก็จะปลอดภัย อยู่ในความมืดโอเคเรดาร์มันจะบอก location ของศัตรูนะฮะ ก็คือแล้วก็จะมีเสียงด้วยก็สีของมันก็จะบอกเลเวลของศัตรูฮะก็คือสีแดงก็จะเป็นเออเหมือนว่าศัตรูจะรู้ตัวแล้วสีส้มเฮ้ยเหี้ยอะไรวะสี
Warrior angels,
เหลืองก็คือโอเค
descend on this spot.
ยังอันนี้อยู่สีเขียวก็คือปลอดภัยอยู่ โอ้ยแหลกๆแฮะเปลี่ยนพอดีว่าเปลี่ยนจาก action ปกติผมจะใช้ action ในการอัด ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เอ่อ Bandicam อุ๊ย พลาด ฉี่ใส่ตัว อีก
If you make a noise, they'll hear you.
ใช่ใช่ ก็ อู้มันหันมามันหันมา โอเคหันทางนู้นหันทางนู้น อย่ามาปาขี้ใส่กูนะ พอดีว่าผมก็ได้เคลียร์แล้วโอ้ใช้รู้สึกใช้
You'll have to do better than that, Danny.
ทำได้ดีกว่านี้นะ อะไรวะเสียงอะไรวะ เอ๊ะอะไรอะ เอ้าฆ่าตัวตายทำไมเนี่ยเฮ้ยแกมีโอกาสที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะ เฮ้ยทำไมทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่ะแล้วตูจะไปต่อยกันทำไมอ่ะ โอ้ อ้าเลย อือหืออือหือ ทำเขา ไปเถอะสงสาร ไม่หรอก อุ้ยตกใจนิดนิดเคลียร์แล้ว ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เคลียร์ไป รอบเดียว อะไรอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่ไหมไม่มีหรอกครับ เลือดพุ่งกระฉูด
We might need that syringe.
เป็นผู้ เราต้องการสลิง
This guy stands between you and freedom.
ไอ้เหี้ยนั่น น่ะมายืนอยู่ระหว่างแกกับอิสระ
I won't hurt anybody.
ฉันไม่ต้องการ
If he sees you, he will kill you.
ฆ่า ใคร ถ้ามันเห็นแกมันจะ
Understand?
ฆ่าแกเขาจะถ้ามันเห็นแกมัน
Waste him.
จะฆ่าแกไหมจากการเขาเขาเป็นพยาบาลนะ
But he's a nurse. He'll help me. This is insane.
เขาช่วยฉันได้ นี่มันบ้าไปแล้ว
Go on, try it. See how it feels to own a life.
คุณลองดูสิจะรู้สึกถึงเหมือนเหมือนเราโอเค ต้องการที่จะฆ่าใคร กดคลิกขวาค้างไว้นะฮะ โอเคแล้วกดเข้าไปใกล้ๆฮะใกล้มากสุดเนี่ยอย่างเงี้ยก็กดคลิกซ้ายไว้ถ้ายิ่งคลิกนานเมื่อไหร่มันจะเพิ่มเลเวลความโหดขึ้นเรื่อยๆนะจนเนี่ย
Go on.
เนี่ยแดงลงเลยอือลง ลงขึ้นอือเกิดไม่ทัน
Nine.
โอเค
Killed him.
ฉันฆ่าเขา
Feel sick.
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย แล้วก็อ้วกแตก โอเค รู้สึกใช้ เอ่อ Bandicam อาจรู้สึกมันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะเนี่ย ใช้ action อาจจะลื่นกว่าแต่ปัญหาคือไฟล์มันเครื่องมันไม่ยอมอ่านนะอ้าวตายยังนะ อ้าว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  ตายเหรอ โอ้ยแหลกแหลกกระตุกกระตุกต้องขอโทษด้วยนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวลมเข้าไมค์แน่นอนเลยเนี่ยเมื่อกี้เสียงผมว่า ลมเข้าไมค์นะเพราะเมื่อกี้มันลื่นปิด โอเคเดี๋ยวผมขอปรับลมนึงโอเคอ่ะใช่ละ เดี๋ยวก็มีเสียงโค้งโค้งหน่อย ทางจะไม่ค่อยดีอะอ่ะนั่นไงลีโอ คือไอ้นั่นน่ะชื่อลีโอฮะเราชื่อเล่นเรา
You have to take this psycho down, Danny.
เอ้าเฮ้ยไอโซหายเอ้ามีนี่เอ้าบักเชียร์อะไรนะ
What? No, I, I, I can't.
ฉันทำไม่ได้
You don't have a choice.
แกไม่มีทางเลือกอือบัก เป็นแล้วบักอีกต่างหากกูโอ๊ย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 เจ็บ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  อืม อืมอืมอืม โอเคกดแท็บเพื่อบล็อกบล็อก จอกอืม โอเคเข้าไปใกล้มันนะเข้าไปใกล้มัน กดซ้ายรัวๆเลยโอ้ มาบัก พอด
You did good, Danny.
ี ทำ ดีแล้ว
Now go find some first aid. Patch yourself up.
นั่นเอง
Now get the syringe.
แล้วก็ไปหาเอาสลิง โอเค อะไรของมึงเนี่ย โอเค
Hide in the shadows. These guys are vicious, remember?
เอ๊ะเห็นวีโอมันซ่อนยังด้วย โอเคหาที่ซ่อนกัน ซ่อนตรงนี้ดีกว่า เจ็บเจ็บเจ็บ
If that guy lives,
ยังมีชีวิตอยู่
dead.
เราก็ไม่รอด โอเคเรามาดูระดับสองกันบ้างฮะสีเหลือง โอเคกดค้างไว้ฮะกดค้างไว้ขึ้น เตะไข่ จิ้ม ตบลง สามทีเท่านั้น สเต็ปสามสเต็ปโอ้ โอเคไป stand อยู่ใกล้ๆตรงด้านหน้าสวิตช์นะแล้วกด หนึ่งทีก็พอละ โอเคได้ปากกามา ปากกาปากกา โอ้ย จิมตะ เอ้าอะไรจะจะชนกูเอ้า แล้วก็เอ้าแล้วก็ตาย โอ้
Wrestled with the devil
โอเคกดที่ อี เอส ซี ก็โอเค ไปที่ Elevator ก็คือลิฟต์ หาทางออกจากตึกนี้
and straddled the
เดี๋ยวนะสักครู่ฮะ
pestilence.
โอเค พอดีว่าแม่เรียกให้จะให้ออกนะ โอเค กด space bar เพื่อเปิดนะ แล้วกด F เปลี่ยน กด F เปลี่ยนหรือบรรทุกศพฮะอย่างเงี้ย อะไรอะ
Daniel,
แดเนียลที่นี่มัน
it's not safe up here.
ไม่ปลอดภัยนะกลับไปที่ห้องตัวเองอย่างนี้เลย
Return to your room immediately.
Resnick,
เลสนิก ส่งมิสเตอร์แลมที
escort Mister Lamb.
ใช่ป่ะจะดำน้ำเอาน้ำ เฮ้ย อะไร ไม่มานี่หรอก อ้าว กดยังไม่ทันกดเสียกันแล้วบั๊กโอ้ยทำไมใช้
Control!
Bandicam อัด control เปิดประตูอย่างนี้
Open this door! Control!
control อ่า fuck
Ah, fuck it. Wait there, Lamb.
เราอยู่นี่นะ
I'll find another way around.
เราจะไปหาทางอื่นมาช่วย รู้สึกใช้ Bandicam นี้บั๊กเยอะมากเลยเนี่ย โอ้ยใช้ใช้ action ก็มีปัญหา
Break that thick skull of yours!
โอเคมวยผู้เด็ดมวยผู้เด็ด โอเคกด ยับ
This is why I love my job!
เฮ้ย มาแล้วที เฮ้ย มาดิ
This part of the job I do for free!
เอา
Nice night for a beatdown!
โอ้ช่างเขา กดทีนึง เปิด กดเรียก กดเปิด แล้วก็กดปิด
Call for the doctor, I dare!
เอ้า ดึงขึ้นอีก เออ เราหาทางออกด้วยการดึงขึ้น เออ โอ้โห ตก ตก ตีตี แล้วก็ เอ้า โดนลมอีก เฮ้ย เลือด ติดอีก เอ้า เก็บกัน เก็บกัน เอาเอาผมเสีย ไม่ติดด้วย เดี๋ยวก็ไปแล้ว ส่วน เอ่อ มีสิ่งหนึ่งที่คน คนทำเกมนี้ผมไม่มั่นใจตั้งใจทำหรือเปล่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปอ่ะ กด space bar เพื่อปีน นี่ฮะ กดตัว T เพื่อเป็น first person นี่ฮะ ไอคนเนี้ย มันเหมือนลีโอนะฮะ ไอคนที่เราเจอกันตอนแรกฮะ หรือเขาตั้งใจทำหรือว่ามันเป็นจริงๆ โอเค ช่างเขา โอเค ไม่มีอะไร ทางนู้นดีกว่า ตามไอคนบ้าคนนั้นไป โอเค อยู่ใกล้ๆกำแพงฮะ กด C ฮะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า แล้วเอลมูฟไปตามกำแพงฮะ โอเค เรื่องมันจะสุด เอ๊ะ อันเนี้ย อันเนี้ย เออ ไม่บัก ฉากนี้ผมชอบบักมากเลยเนี่ย เพราะว่าผมจะเห็นไอพยาบาลนี้เข้าเหมือนโดน
Take it slowly if I were you.
ไฟ เพราะว่าผมจะเห็นไอ้นั่นอะ มันล่องหนนะฮะ มันแล้วมันก็ผลักไอ้เหี้ยนี้เข้าไป โอเค อืม เดี๋ยวกินเวพอนนะฮะ เดี๋ยว เอ่อ ไออาวุธสีเขียวเนี่ย มันถ้ามันใช้ ถ้ามันถูกใช้อะ ก็คือเราใช้สังหารเนี่ย มักจะหายไปหลังใช้เสร็จนะ หรือใช้โจมตีอย่างเงี้ย อ่า เราลองย่องไปดีกว่า โอ้ยองยองไปดีกว่า control นะ เพื่อย่องฮะ เหมาะสำหรับเดินพื้นที่ที่เป็น เอ่อ พวกทรายหรือกรวด มึงไม่รู้มีทรายป่ะนะ โอเค เคาะหนึ่งทีเพื่อเรียก นะ เคาะกำแพง ปล่อยก็ได้อย่างงี้นะ โอเค โอเคกด Q E ก็จะ Q กับ E ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเอียงยิงซ้ายเอียงขวา Q กับ E โอเค มา รู้ไหม เออตาหน้าตานี่มันแบบ มีมากเลยเนี่ย เอออีท่าเนี่ยคนตายมาหลายคนแล้วแต่จะรู้ไหม อุ๊ยไม่ไม่ได้แอมล็อกไม่ได้แอมไม่ได้แอมก็แค่นี้ก็พอ ตายยัง อืมหืม ตายละ โอเค อ่าพยาบาลคนนี้ก็ตายละ ก็ตอนนี้ไม่มีอาวุธแล้วนะดูดิ ตายได้ขนาดมากขี้แตกกระจายคาส้นตีน ก็ถ้าใครพลาดเมื่อกี้แล้วโดนแบบโดนอันนี้ฮะก็มาเก็บยาตรงนี้ก็ได้นะฮะส่วนนี้ก็มีปากกาอยู่คุณก็เก็บขึ้นมาใช้ได้เลย อ่าไปเราไปดูกันต่อ โอเคกดชิปเพื่อวิ่งฮะวิ่งไปเรื่อยๆ อ๋อ sledgehammer
You're gonna have to take a beating for this one.
โอ้โห บ้าไปละ โอ้ยไปเถอะปะเปิดประตู ผมเหมือนเดิมอะเบบาโอเคเดินไป ถือปากกาไว้เอ้ยถือค้อนปอนไปดีกว่าปากกามันไว้สู้ไม่ได้อ่าเอาปากกาก็ได้ เอาเอา อุ้ยออกมาพอดีเลยเหรอ โอเค เอ้ย อะไรโอ้ยเดินกลับมาละ โอเคฟังเสียงให้ดูจากจอเรดาร์สีน่าน่าจะรู้เรื่องกับเรามั้งจอเรดาร์นี่มันจะเหมือนฟังจากที่เราที่เราเดินอะเนี่ย ฟังเสียงจากที่เราเดินเป็นจอเกี่ยวกับเสียงอุ้ย อะไรวะเหมือนมันจะเห็นเราเมื่อกี้นะฮะ ล็อกเลยล็อกเลย
Guess we'll be working overtime again.
ไปเมื่อไหร่
If I have to wipe the butt of that fat lady one more time.
โอเค อุ้ย ขึ้นอืม อืม จิมนี้ยังยังจะหลุดมาอีกบักอีกแล้วโอ้ยกูระเบื่อ อะไรขากูใช้ละ อะไร อะไร อืมชอบ เลือดสาดกระเซ็น ดูเราดิกดกดกดอะไรวะกด X เพื่อดูแล้วหลังเลือดสาดกระเซ็นเต็มเสื้อ ป่ะรีโหลด อ่าสลิงครับถูสลิงอุ้ยเชียครับถูสลิง ติดไปจากฟาคายสามฟาคายสาม ครับถูสลิงฟาคายสามเออ โอเค เซลดาความจริงฟาคายไม่ได้มีแค่สามภาคนะมันมีอีกสองภาคครับเป็นเออคล้ายๆภาคหนึ่งฮะโอเคปวดหัวใช่ไหม จะจัดให้ เอาเอาอืมไข่หลกอืม อืมเมียปวดหัวฉีดยาให้แล้วเออเป็นไงบ้าง
Feels good, doesn't it?
รู้สึกดีเหรอ เอ้ย สบายใจอ๋อ อันนี้ก็มาดิ โอ้ปวดหัวเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหายามาให้เออยาอยู่ไหนวะยาของข้างหัวมึงยังไง อ๋อนี่ไงยา มีเศษกระจกมีเศษกระจกมาบริกรเอ้ยบริกร บริการครับ โอเคมามาดูเศษกระจกกันบ้างที่ผมชอบชอบ โอเคกดคลิกซ้ายค้าง อืมเนี่ยที่ผมชอบ อืมอืมอืมคอมโบรัวๆการฆ่าที่ง่ายๆและสะดวกสบายไม่เอายาไม่ต้องเก็บปิดให้หมดนะปิดประตูให้หมดนะไอ้แถบๆเนี้ยประตูตั้งแต่ตรงนู้นนะจนมาถึงตรงนี้นะเนี่ยใกล้ๆกับประตูเนี่ย โอเค ปิดให้หมด <laughs> โอเคป่ะลุยต่อ ตอนถ้าใครพลาดเมื่อกี้ก็เนี่ยมียาอีกสองคนตรงนี้อ่ะป่ะ checkpoint อยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเดินมาเนี่ย จะปิดประตูละ เนี่ยถึงอ่ะ ปิดละประตูโอเคเดินมาอย่างรอๆฮะ เสียงเปิดดังสักขนาดนี้ รู้ไหมเนี่ยโอเคคอนปอนนี่ผมว่ามันห่วยไงดูนะ คลิกซ้ายค้างไว้เอาแบบสุดๆเลยสีแดง ลงลงซ้าย อือ อืมหัวแตก โอเค เอ่อก็อย่างที่ผมสอนไปเมื่อกี้ถ้าเป็นล็อกเกอร์หรืออะไรที่มันสามารถเปิดได้มันจะเป็นสีอย่างนี้อ่ะประมาณนี้กด spacebar ใกล้ๆประมาณนี้ก็เปิดมัน ป่ะก็จะเป็น sledgehammer ที่ผมเจอประจำโอ้ยแหลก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  โอ้ยใช้ Bandicam อัดแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกที่เลย เดี๋ยวจะเป็นเกมตัวห่วยผมจะอัด General มา Bandicam โอเคมา ปากกา
Gonna cash this paycheck and get me some hookers.
อะไรจะกินเบอร์เกอร์ จัดให้ จัดให้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ อืมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เอาปากกาไปกินก่อนไปอืมลงไปนอนซะหลับฝันดี โอเคหลับฝันดีนะเอานี่เปิดเราไม่หลับ อืมจะได้หลับ แล้วตอนนี้ เสื้อผ้าเราก็สาดเต็มไปด้วยเลือดท้องกับแขน โอ้ยแล้วเราจะยังไงเนี่ยออกไปก็โดนอ่ะ sledgehammer อีกแล้ว โรงพยาบาลนี้ นี่มันโรงพยาบาลหรือมันคุกหรือมันอะไรกันแน่เนี่ย อ้าวไหนเขาอยากจะบิน เขาอยากจะบินเหรอเนี่ยโอ้ย
I hear they're making assassins out of these.
โอเคอันนี้คือ ระดับความยากฮะ โอ้ยจะได้ขอเวลาแพ็คขี้มูกก่อน <laughs> พูดไม่สนิท พูดไม่ค่อยดีใช่อุ้ย
You get anything yet?
อะไรวะเกือบเห็นแล้ว แค่เข้ามาเก็บสาริ่งเฉยๆรู้ตัวเลยเหรอ โอเคกลับไปดูต่อไป
Damn, he's disappeared!
ไอ้ไอฉี่เหรอ นั่นแหละจะได้ตายเพราะฉี่มึงเองเนี่ย โอเคเหลืองๆก็พอ อือ เหลืองๆก็พอแต่อือตายเพราะขี้มึงเองเนี่ย โอ้โห อ้วกกันเป็นแถวๆอันนี้ยานอนหลับฉีดไปแล้วต้องมีประคบหัวนี่จะได้หลับสนิท โอเคมาออกไปข้างนอกกัน โอเคหน้าต่างหรือมันสามารถบางบางบางหน้าต่างมันสามารถแตกได้ด้วยการเคาะ โอเคมา กระจกไป
That truck's our ticket out of here.
อ่านั่นรถคันนั้นจะจะออกไปจากนู้นได้โอเคมาตรงนู้นมีพยาบาลอยู่คนหนึ่งโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคโอ้ยโอ้ยแหลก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 ผมขออยู่เฉยๆก่อนนะอ่าจะได้ไม่แหลก ไม่มีของขว้างหรืออะไรเลยเหรอ
Tired? I don't know if I'm asleep or awake.
เอาไงดีตรงนู้นก็มีอยู่คนหนึ่ง โอเคมันมีคนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม อ๋อ เนี่ยเออนี่ไงบอกได้แล้ว โอเคอยู่ฝั่งนู้นนะเห็นแวบๆอยู่หลังรถ อะไรของมึงเนี่ยไป ชิวชิวชิวเฮ้เซเซไล่ไปไปอีก ไล่ไปไปอีกไปชิวชิวชิว จะจะจะขึ้นรถก็ต้องลำบากลำบน น่าเบื่อ ไปดิเออนั่นแหละเดินไปเดินไปเดินไป มีคนอยู่ตรงนู้น
Idle hands are the tools of the devil. That's why I jerk off.
สีแดงก็พอ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วขึ้น ขึ้นโอ้โหปาตูนลง ฮือ ฮือฮือ
Don't leave any witnesses. Hide the body in the shadows.
โอเคไม่มีคนอยู่ โอเคกด F ฮะรีบๆกดเลยเออนั่นแหละ โอเคป่ะ โอเคซ่อนศพ เขาหลับไปละ โอเค ใส่กระจกชิ้นต่อไปมา
All right, I'm on it.
เออ ปุ๊บกูก็ไม่น่าเลยอ่าเดินเข้ามาเดินเข้ามา นั่นแหละจะได้ซ่อนศพอย่างเนียนๆ
You need
Do it before it's too late.
อยากจะอยากโดนอีเกเอ้ยนะโดนสุด ขึ้น ลง ปิดคอ ไปกระจุยโอ เคก็
One step at a time. Come on, Danny.
โอเค ลีโอก็พูดมากอยู่นั่นแหละอืม โอเคหลับไปสบายนะ โอเคอุตส่าห์หักคอให้จะได้บริการนวดมัสซาจอันนี้คือบริการหลัง บริการหลังการขายนะฮะ <laughs> พูดไม่ขำพาแป๊กไอ้พาเครียด โอเคโอ้โหเลือดสัตว์จะเซ็นกันเอง เออแล้วมันก็บังเอิญบังเอิญกันพอดีเนาะเออ เยี่ยม ก็ภาพมันก็เป็นอย่างนี้ครับความตั้งใจแล้วมันเป็นเกมสมัยสองพันแปด สองพันแปดทำเกมขนาดนี้ได้ด้วยภาพอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเทพนะเนี่ย โอเคก็ขอจบ การรีวิวเอ้ยไม่ได้รีวิวดิเออเพราะว่ามันไม่ได้อะไรมากจบการเล่นเท่านี้ฮะ สิบเจ็ดนาทีมัวแต่เล่นไปนะโอเคครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ถ้าอยากติดตามที่ช่องผมก็ subscribe กันได้เลยนะแล้วก็เอ่อถ้าอยากจะดูต่อเดี๋ยวผมก็จะ cast ต่อเลยนะเออ ขอให้เพียงก็คุณเอ่อ ติดใจในเรื่องก็พอนะฮะอย่าเอาไป เอ่อไปเป็น เหมือน จี ที เอ นะเพราะว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างจะรุนแรงกว่า จี ที เอ นะฮะ กูก็ไม่เข้าใจไอ้พวกนี้เลยนะเออช่างเถอะก็ใครที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้คำแนะนำฮะส่วนใครที่อายุต่ำกว่าสิบสี่ ปีลงไปนะฮะก็ควรที่จะไม่ดูเลยดีกว่าเพราะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะโหดและอันตรายอยู่ผมก็ขอเตือน นะครับว่าถึงเรื่องราวมันจะดูไม่อะไรแต่ว่าบางฉากบางตอนอาจจะมีมากกว่าเป็นเรท R บ้างก็มีเป็นเรทสิบแปดบวกมากก็มีครับเกี่ยวกับความรุนแรงเลือดสาดกระเซ็นนะถึงภาพมันจะดูเป็นอย่างนี้ก็เหอะก็เออนะก็โอเคนะฮะก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม thank you for your watch my video อ่า ก็ขอบคุณนะครับ